ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Ragnarok ทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกับโอจากช่อง NK Gamer นะครับ ก็วันนี้ หลังจากที่เมื่อตอนเย็นนะครับ ผมไปเวลที่แมปพีระมิดนะครับ มีเพื่อนๆที่เป็นคลาส3นะครับ ที่เล่นอาชีพคลาส3เดินมาถามว่าพี่ ทางเข้าแมป ไอ้วัวบ้าที่คุยกับแมวมันเข้าตรงไหนพี่ ก็คือเดินมาถามกันหลายคนนะก็แสดงว่าเพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้นะครับ ว่าทางเข้าแมป เขาเรียกคล้ายๆเป็นแมปแบบ แมปลับก็ได้นะเพราะคนไม่ค่อยไปเวลกัน แมปเนี้ยเขาจะชื่อว่าเป็นแมป เก็บเลเวลสำหรับคลาส3ที่เลเวล100ขึ้นไปนะครับ เป็นแมป ชั้นใต้ดินนะครับ Underground 1F นะครับ Challenge ของมันจะชื่อว่าแมป Challenge moc_prydn1 นะครับ แมปนี้จะเป็น monster ตั้งแต่เลเวล100 110 ประมาณ110 ขึ้นไปนะครับ จะมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ก็สำหรับ monster แมปนี้ก็จะมี ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมบอกก่อน ตัวแรกอาจจะเป็นNightmare นะครับ Nightmare Minorous นะครับ ก็เป็น วัวบ้านั่นเองนะครับ แต่จะเป็นตัว Nightmare ขึ้นมานะครับ ก็คือแบบคล้ายๆเป็นแบบปีศาจนะครับ ตัวที่ 2 จะเป็น Nightmare Mummy นะครับ ตัวที่ 3 จะเป็น Nightmare Verit นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนดูข้อมูลมันก่อนนะครับ ก็สำหรับตัวแรก นะครับ เป็น Nightmare Minorous นะครับ ตัวมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นบัวบ้านะครับ แต่จะมีเส้นยุกยุยยุกยุยยุกยุยขึ้นมานะครับ <laughs> สำหรับ EXP ของมันนะครับ EXP ของตัว Nightmare Minorous เนี่ยนะครับ ของจะพูดถึงของก่อนของที่ drop จากมันก็ไม่ต่างจากวัวปกติเท่าไหร่นะครับ ก็คือแทบจะไม่ต่างอะไรกันมากเลย สำหรับ EXP มันก็จะได้ไปอยู่ที่ประมาณ base EXP 2,200 นะครับ แล้วก็ job ก็จะได้ที่ 1,900 นะครับ สำหรับตัวมันเองนะครับ เลือดอยู่ที่ประมาณ 27,000 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวต่อไปคือ Nightmare Mummy นะครับ ก็ตัวมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวมัมมี่ปกติเนี่ยแหละ แต่มียุกยุยยุกยุยยุกยุยออร่าขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้อมูลของมันนะครับ Nightmare Mummy เลือดนะครับ อยู่ที่ 22,000 นะครับ 22,557 base EXP มันจะได้อยู่ที่ 2,150 นะครับ base job ก็อยู่ที่ 1,621 นะครับ ของที่ drop ก็ไม่ต่างกับจากมัมมี่ปกตินะครับ ก็คือคล้ายๆกันเลย ก็คือธาตุ monster ที่ผมพูดมาเนี่ยจะเป็นธาตุเดียวกันหมดกับ monster ปกติเลยนะครับ ก็เพื่อนๆอย่างมัมมี่เนี่ยจะเป็นแพ้ธาตุศักดิ์สิทธิ์ก็เอาธาตุศักดิ์สิทธิ์ไปยิงได้เลยนะครับ ก็คือมันจะเป็น undead เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ จบไปแล้วตัวมัมมี่นะครับ ตัวที่ 3 จะเป็น Nightmare Verit นะครับ ก็คือจะเป็นธาตุ undead เหมือนเดิมนะครับ เจ้าตัว Verit เนี่ยจะเป็น monster ที่อ่อนที่สุดใน map นะครับ ก็คือเลเวลมันจะแค่ 115 นะครับ ก็เลเวลขั้นต่ำสุดก็คือเลเวล 100 นะครับ เลือดของเจ้าตัว Verit เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 21,000 นะครับ ก็คือ ไอเลเวลอย่างเราคลาส1คลาส2เนี่ยอย่างผมเล่นถึงคลาส2เนี่ยจะเอาโลกไปเนี่ย มันไม่สามารถไปเก็บเวลที่นู่นได้อยู่แล้วครับ ก็คือมันสู้ไม่ได้อะยังไงก็สู้ไม่ได้ ของที่ drop ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ไม่ต่างกันเลย จะเป็นของชุดเดียวกันเลยนะครับ ของชุดเดียวกันต่างที่การ์ดเท่านั้นนะครับ การ์ดจะเป็น Nightmare Verit อย่างเงี้ยครับ Nightmare Mummy Nightmare Minorous นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับ ว่าแบบเนี้ยมันจะไปยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราไปที่เมือง Morroc นะครับ warp ไป Morroc มาถึงเมือง Morroc นะครับ เราเดินขึ้นซ้ายบนไปทาง Morroc Ruin นะครับ ก็ Morroc ในคลาสนี้นะครับ ของค่าย Gravity จะเป็น เมืองร้างนะครับ เมืองที่โดนถล่มปีศาจ Morroc มาถล่มเละเทะนะ Morroc เละเละ ดูดิไม่เหลืออะไรเลยครับ จะเป็นแบบเละๆเทะๆเลยนะครับ คลาสนี้นะครับ ปกติ Morroc ที่เราเห็นอยู่ที่เราเคยเล่นมา patch กันก่อนก็คือมีแม่น้ำกลาง Morroc มีน้ำกลาง Morroc สวยงามนะครับ แต่ patch เนี้ย จะเป็น Morroc ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกเมืองร้างครับ เมืองร้าง ก็หลังจากที่เราเข้า Morroc Ruin มาแล้วนะครับ เราเดินตรงมาทางเข้าพีระมิดนะครับ ก็ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปเก็บเลเวลก็จะมี NPC อยู่ข้างหน้านะครับ เพื่อนๆก็สามารถเก็บของเตรียมยาปั๊มยาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในพีระมิดนะครับ ทางเข้ามันจะอยู่ทางเข้าเดียวกับเปลี่ยนอาชีพ class thief นะครับ หรือคลาสโจรนะครับ ก็คืออยู่ตรงกลางนะครับมันจะพาเดินนะครับ ก็เมื่อตอนเย็นผมมาเก็บเลเวลที่ map นี้นะครับ map พีระมิดชั้น3แล้วก็นั่งรอนั่งเล่นอยู่ครับนั่งพักมือเมื่อยนิ้วนะก็มีเพื่อนๆหลายคนเดินมาถามนะครับ ว่าพี่ไอ ทางไปมันไปทางไหนผมก็บอกทางไปนะครับ ก็เข้ามากันมาหลายคนอยู่นะ ก็สำหรับทางเข้านะครับก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับเดิน จนมาถึงปากทางเข้าแมปที่มีมิโนรัสปกติก็คือวัวปกตินะครับแบบนี้ เราจะ แต่เราไม่เข้าไปในแมปนี้นะครับเราจะอยู่ข้างหน้าแล้วเราจะไปคุยกับแมวที่นอนนะฮะ แมวตัวนี้จะชื่อว่า ซูสไปซิคัตแคทอ่านถูกเปล่าไม่รู้แล้วเราก็คุยกับมันเลย เราก็คุยกับมันแล้วมันจะ ลืมบอกก็คือเพื่อนเพื่อนต้องเตรียมเงินมาให้มัน 5,000 บาททุกครั้งนะครับ นี่นะครับ คือมันขอเงิน 5,000 บาทนะครับแล้วมันจะพาเราเข้าไปนะครับเราก็จ่ายมันเลยจ่ายไปสายเปย์อยู่แล้ว เราก็เข้ามาแล้วครับ monster ใน map นี้จะเป็น auto โจมตีหมดเลยนะครับก็คือโจมตีอัตโนมัตินะครับ monster มันก็รูปร่างคล้ายๆอย่างที่ผมให้เพื่อนๆดูนะครับ คือผมต้องค่อยๆค่อยๆหลบมันนะครับ ตีผมก็พันขวานะครับ ก็ map นี้ก็เป็น map ตัวปกติเลยที่เราตีมิโนรัสธรรมดานะครับ นี่นะครับมิโนรัส ขาสามเขาจะมาเก็บกันนะครับก็คือ ลากได้ครับ ลากได้สบายๆ ยิ่งตอนดึกๆเช้าๆอย่างเงี้ยไม่มีคนนะโอ้โห monster เพียบครับ EXP ค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ ไม่แดกกูล็อกเนี่ยฮะเราก็ลากได้นะครับแล้วก็ ใส่ skill โจมตีหมู่นะ วับว้าวโถ ผมอุ้ย900โอ้ย 1,300โอ้โหไส้เกือบแตก โอเค ก็แบบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับนะไปแอบดูของเขาหน่อยที่ drop ก็เป็นปกติกับ monster ปกติเลยนะครับก็ของ drop แบบเดียวกันเลย โอเคเดี๋ยวหาที่ปิดคลิปก่อน เพราะแบบนี้พลาดไม่ได้พลาดก็คือลงไปนอนคุยกันละมะม่วงแน่นอนครับ monster ค่อนข้างโหดครับ100 กว่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แมปลับนะครับไม่ใช่แมปลับหรอกแมป คนไม่ค่อยมานะครับคือแบบคนไปเก็บเลเวลตามดันมังกรดันอะไรจนลืมแมปนี้นะครับ คนที่แบบนี้มาน้อยมาก คือเวลาเราไปเวลแล้วมอนเยอะ แล้วก็ คนเยอะด้วยแล้วก็เก็บเลเวลไม่ทันนะครับ EXP ก็ได้น้อยนะแต่ถ้าแบบเรามาแบบเนี้ย EXP ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่คนไม่ค่อยมีเงี้ย โอกาสเก็บ EXP ได้เยอะกว่ามันก็มีสูงกว่านะครับ ก็แบบนี้เป็นแบบที่แนะนำกันมาได้นะครับเลเวลที่แนะนำมาก็คือ100ขึ้นไปนะครับคลาส3ขึ้นไปนั่นเองนะครับ คลาส1คลาส2มาไม่ไหวครับ เลือด monster ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับมีคำถามใดๆก็ หรือมีข้อแนะนำใดๆก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ ผมจะปรับปรุงคลิปแล้วก็จะพัฒนาคลิปให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะครับแล้วก็ คลิปต่อๆไปผมจะหาข้อมูลมาให้เพื่อนๆนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะติดตาม เราติดตามช่องผมต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ